ลุงดอนจะมีข่าวเชิงลึกเยอะ เพราะแกเป็นคนในเหตุการณ์ครับ
แพนติดตามสถานการณ์เกาะติดภาคสนามเลยค่ะลุงดอน แล้วแล้ววันพรุ่งนี้นะคะ ขอ รบกวนบอกเพื่อนๆเนี่ยค่ะ วันพรุ่งนี้ไม่ว่าจะยังไงเนี่ยเคลียร์ตัวเองให้ว่างนะคะ แล้วไปรวมพลังกัน ที่ราชประสงค์ค่ะเพื่อนๆกี่โมงนะพี่เล็ก
เราเราไปราชประสงค์ประมาณสักบ่ายสองบ่ายสองโมงครับ
ครับสวัสดีครับเดี๋ยวลุงดอนจะไลฟ์สด แล้วขุนแผนจะดึงเสียงลุงดอนออกลำโพง นะครับ ก็จะมา บอกให้ทราบว่า น้องแซมเนี่ยไม่ได้รับการประกันตัว แล้วถูกส่งเข้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร ครับรอสักครู่นะครับ อ่าตอนนี้ลุงดอนไลฟ์
ใครหิวใครหิวไปหยิบข้าว
ครับอ่าเดี๋ยวท่านผู้ชมรอสักครู่นะครับ
ค่ะเพื่อนๆของพี่วนิดาให้เงินมาเมื่อกี้ คนละห้าสิบบาทห้าสิบบาทหนูก็เอาไปซื้อข้าวให้หมดแล้วนะคะ
ลุงดอนลุงดอนกำลังรออยู่นะครับเครื่องมันจึงครับนี่ก็ต่อเนื่องได้เลย อ่ารอแป๊บนึงนะ
ไลฟ์เฟซบุ๊กอยู่
เฟซบุ๊กนะคะ
ก็เฟซบุ๊กก็ลุงดอนเกตุเผือกแค่นั้น
ท่านผู้ชมรอสักครู่ครับ
มีคนคอมเมนต์มาบอกลุงดอนเข้าเฟซบุ๊ก
กิจกรรมของ
ไม่รู้ว่ามีคนคอมเมนต์บอกว่าลุงดอนเข้าเฟซบุ๊กไลฟ์แล้วลุงดอนไลฟ์แล้ว ลุงดอนบอกไลฟ์แล้วเฟซบุ๊กดูเฟซบุ๊ก
ครับรอสักครู่นะครับคือวันนี้ลุงดอนต้อง save ตัวเองไม่ออกไปไหน เพื่อให้ขาหายบวมพรุ่งนี้จะได้ทำงานและเดินถนัด
ลุงดอนเกตุเผือกเฟซหรือเพจวะ
เพจครับเพจ
เฟซหรือเพจไม่รู้ ลุงดอนไลฟ์ที่ไหนเฟซเพจหรือยูทูบ ไลฟ์แล้วแต่ไลฟ์ที่ไหนลุงดอนเฟซเพจหรือยูทูบ
ลุงดอนเนี่ย
เพจเพจเพจลุงดอนบอกเพจ
ขอบคุณมากครับคุณแนทรอสักครู่ครับ
เพจก็ลุงดอนอีกอะ
วันนี้อยู่บ้านในห้องคนเดียวก็ตามสบายผมยาวนะฮะไม่ได้ผูกผมแมสก็ไม่ต้องใส่เพราะอยู่ตัวคนเดียวก็สบายๆครับนั่งนั่งนอนนอนเหยียดขาอยู่กับพื้นเพื่อให้ขามันหายบวม
หาไม่เจอกัน หาเครื่องอื่นเปิดดิเผื่อเจอ
ใช่ครับก็คือเดินมาตลอดนะฮะแล้วงดแล้วงดยามาหนึ่งเดือน งดยาคลายกล้ามเนื้องดงดยาลดบวมมาหนึ่งเดือนแล้วเดินตลอดนะฮะมันก็เลยกลมนะฮะพอพอกลับมาเริ่มกินยาคลายกล้ามเนื้อกับยาลดบวมก็เริ่มเริ่มยุบแล้วแล้วก็ดีขึ้นแล้วยุบไวด้วยครับ วันนี้ก็เลยไม่ออกไปไหนพรุ่งนี้ก็ยุบเป็นปกติก็เดินสะดวก ครับตอนนี้คงจะมีฝนตกอยู่ในพื้นที่ครับก็ เล่นน้ำฝนกันเพลินเลยฮะ
เหลือเวลาช่วงช่วงสุดท้ายวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็คงจะอยากจะให้ได้ประโยชน์สูงสุดจากจากการเคลื่อนไหวขับเคลื่อนของเรานะครับ สบายใจแล้ววันที่หนึ่งไม่ว่าฝนจะตกฟ้าจะร้องนะครับ เราก็จะมาแล้ว จากการเคลื่อนไหวขับเคลื่อนของเรานะครับ
เดี๋ยวรอรอ เชื่อมต่อบลูทูธเข้าลำโพงอเล็กรอสักครู่ครับ เสียดายฮะแซมไม่ได้ประกันตัวแซมไปเข้าทางเขาอะครับ คราวที่แล้วที่แซมร่วมกับเฮียสง แล้วก็ร่วมกับเพื่อนอีกคนหนึ่งแล้วก็ช่วยเหลือไม้ออกจาก ห้องควบคุมในรถนั่นก็คือคงจะเป็นข้อหาที่เกือบจะเรียกได้ว่าทำลายทรัพย์สินราชการ ครับ
บลูทูธเข้าลำโพงอเล็กเราสักครู่ครับ
ครับแล้วพอมาตอนนี้แซมไปจุดไฟที่ศาลพระภูมิเขาเขาก็เลยเล่นเลยว่าทำลายทรัพย์สินราชการเป็นความผิดเก่างานเลยเข้าเลยครับ
ห้องควบคุมใน ฝนตกแล้วแผนตกครับ คงจะเป็นข้อหาที่เกือบจะเรียกได้ว่าทำลายทรัพย์สินราชการครับ
เออเอาครับเริ่มเลยนะครับ
ตอนนี้แซมไปจุดไฟที่ศาลพระภูมิ
คือ
เขาก็เลยเล่นเลยว่าทำลายทรัพย์สินราชการเป็นความผิดเก่างานเลย
เอามาครับเริ่มเลยนะครับท่านผู้ชม อ่า สักครู่ครับ ก็คือเมื่อวานพอลุงดอนแยกกับขุนแผนแล้ว
เอามาครับเริ่มเลยนะครับท่านผู้ชม
พอแยกออกจากขุนแผนเนี่ยลุงดอนเดินไปข้างๆสอนอก็เจอมะ นะครับมะก็นั่งอยู่ลุงดอนก็คุยกับมะเสร็จก็สงสัยว่าทำไม ทำไม ว่า คนที่อยู่หน้าโรงพักถึงหายไปกันหมดก็ปรากฏว่ามีคนบอกว่าหน้าโรงประปากำลังเดือดนะครับลุงดอนก็เดินไปเดินไปที่ ใกล้ๆกับโรงคัด นะโรงคัดกรองน้ำพิเศษตรงเกือบจะถึงแยกมิตรไมตรีตัดกับ ตัดกับถนนประชาสงเคราะห์นะครับก็เห็นนะครับเห็นผู้ชายคนหนึ่งถูกเอามือไพล่หลังแล้วก็จับมัดด้วยสายเคเบิลไลน์แล้วก็ถูกผลักตัวเข้าไปในรถหนึ่งเก้าหนึ่ง นะครับ นั่นก็คือโดนจับเป็นคนที่สาม ในสอนอมีน้องลิฟหนึ่งคนน้องดิวหนึ่งคนสองแล้วนะฮะอยู่ในสอนอดินแดงส่วนตัวน้องแซมโดนแยกไปสโมสรตำรวจนะครับเพราะฉะนั้นในพื้นที่ดินแดงมีน้องลิฟกับน้องดิวสองคนแล้วมาโดนจับเพิ่มตรงใกล้ๆแยกมิตรไมตรีตัดถนนประชาสงเคราะห์อีกคนหนึ่งเป็นสามคน นะครับ แล้วปรากฏว่ามีผู้หญิงสองคนกับผู้ชายอีกคนหนึ่งเสื้อดำทั้งสามคนใส่หมวกกันน็อกถูกตำรวจควบคุมตัวมาแล้วก็ซ้อนสาม ฮะพาเข้าไปสอบสวนในสอนอดินแดง นะฮะนั่นหมายถึงว่าตำรวจที่มาอยู่ที่แยกมิตรไมตรีตัดกับถนนประชาสงเคราะห์ควบคุมตัวผู้ถูกกล่าวหาได้เพิ่มอีกสี่คน นะครับตำรวจเขาก็ถอนกำลังแล้ว นะครับเพราะว่าเขาจับเพิ่มได้อีกสี่คนแล้วพาเข้าสอนอดินแดงทั้งหมดตำรวจทั้งหมดก็ถอยปิกอัพถอยรถเก๋งกันกะจะกลับไปที่หน้าสอนอดินแดงอ่าพวก ตำรวจทั้งหลายก็ขึ้นไปนั่งบนรถปิกอัพทั้งหมด แล้วก็ถอยกลับไปที่ สอนอดินแดงนะครับแต่สิ่งที่ตามมาก็คือมีพลุหลายลูกก็พุ่งเข้ามาในตรงจุดที่ เป็นสามแยก ที่เป็นถนนมิตรไมตรีตัดกับประชาสงเคราะห์พลุพุ่งเข้ามาหลายลูกแต่ก็ไม่โดนตำรวจไม่โดนใครเลย นะครับตำรวจเขาก็ไม่เอาเรื่องไม่ยุ่งกับ นะฮะพลุหลายลูกที่พุ่งเข้ามาแล้วเพราะเขาได้รับคำสั่งให้ถอยกลับไปตั้งฐานอยู่หน้าสอนอแล้วเขาจับคนไปเพิ่มแล้วสี่คนเรื่องมันก็จบไม่ว่าจะมีพลุเข้ามากี่ลูกตำรวจเขาก็ไม่ยุ่ง เพราะเขาควบคุมตัวคนเพิ่มแล้วสี่คนเอาไปสอบคู่กับน้องลิฟน้องดิวในสอนอดินแดง แต่พอตำรวจถอยไปที่หน้า สอนอดินแดง ก็ปรากฏว่ามีนะเสียงจากลำโพงก็ไม่ใช่ใครเสียงดาบวิน นะครับ นะเสียงดาบวินก็สั่ง สั่งให้ตำรวจไปตั้งแนวที่เก่า เหมือนเดิม นะนอกจากดาบวินสั่งแล้วมีท่านพันตำรวจโทท่านหนึ่ง นะก็เดินไปสั่งลูกน้องทั้งหมด ให้ลงจากรถแล้วก็เดินหน้าไปตั้งแนวเตรียมประจันที่สามแยกถนนมิตรไมตรีตัดประชาสงเคราะห์แล้วให้รถทุกคันกลับไปตั้งที่เก่าเหมือนเดิมเพื่อเตรียมยันกับ นะฮะ เรื่องราวต่างๆที่จะเกิดขึ้นอีกที่สามแยกแต่ลุงดอนเห็นแล้วครับตำรวจเขาก็ไม่ค่อยจะไหวแล้วอะฮะ เพราะว่าเขาถอยมาแล้วแม้จะมีพลุไล่หลังมาหลายลูกก็ตาม ตำรวจเขาก็ไม่อยากจะยุ่งแล้วแต่ในเมื่อดาบวินสั่งพันตำรวจโทสั่งตำรวจก็ต้องเคลื่อนกำลังจากหน้าสอนอดินแดงกลับไปที่จุดเดิม นะครับพอกลับไปที่จุดเดิมก็บอกคำเดียวครับก็แทบจะไปปะทะกับชาวบ้านแทบจะไปปะทะกับ นะฮะคนที่อยู่แถวๆนั้นที่ไม่อยากให้ตำรวจเข้ามายุ่ง นะครับผลสุดท้ายก็พี่ตูนก็ออกมาเคลียร์ พี่ตูนก็ออกมาเคลียร์ทุกอย่างมันก็น่าจะดีขึ้นแล้ว แต่ผลสุดท้ายขิงก็ราขาก็แรงครับ นะทางฝ่ายที่สามแยกนะครับก็ไม่ยอมนะฮะมีอะไรตาอะไรปุ้งปังปุ้งปังแต่ก็ไม่ได้ไปทำร้ายทำลายใครทางฝ่ายตำรวจก็ไม่ได้ทำตามเหมือนที่พี่ตูนบอก คือว่าให้ถอยเข้าสอนอแล้วไม่ต้องเปิดหวอแดงตั้งอยู่ที่หน้าสอนอก็คือถอยกลับไปเลยสังกัดใครหน่วยใครกรมกองใครก็แยกกันไปถ้ามีแต่เสียงปุ้งปังปุ้งปังของชาวบ้านฝ่ายเดียวหรือของมือที่สามหรือของใครฝ่ายเดียวเดี๋ยวมันก็เลิกมันไปเองไม่มีคนปะทะนะครับตำรวจก็ไม่ต้องยุ่งแล้วตำรวจเขาก็ถอยไปมันก็จบแค่นั้นเปิดการจราจรให้เป็นปกติเดี๋ยวมันก็เงียบมันก็ไม่มีอะไรนะครับแต่ปรากฏว่าไม่ใช่อย่างนั้นนะดิฮะพอมีเสียงมีอะไรเกิดขึ้นตำรวจก็จะเคลื่อนตัวจากหน้าสน.ดินแดงมาเตรียมประจันกับ เหตุการณ์ที่ อ่าสามแยกต่อเรื่องมันก็จะไม่จบเหมือนทอมกับเจอรี่ฮะแรงพอกันทั้งคู่ นะครับจนกระทั่งพี่ตูนเองแกก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วก็ห้ามแล้วบอกแล้วให้ทั้งสองฝ่ายแยกสลายกันไปต่างคนต่างถอยคนละก้าวให้เลิกแล้วต่อกันก็ปรากฏก็เป็นภาพอย่างที่เห็น จนกระทั่ง เรื่องมันก็บานปลายนะฮะเรื่องบานปลายตรงที่ว่าใช้แก๊สน้ำตาเลยครับคราวนี้ นะครับ ผลสุดท้ายตำรวจก็ตัดสินใจใช้แก๊สน้ำตาก็โยนมาเม็ดหนึ่งตรงจุดที่เรียกว่าเป็นซอยโรงคัดแยกน้ำโรงกรองน้ำฝั่งซ้ายมือลุงดอนก็วิ่งหลบเข้าไปในซอยอันนั้นไม่เท่าไหร่แค่เม็ดเดียว นะครับพอตอนหลังตำรวจก็บุกเข้ามาอีกขับรถเร็วอย่างกับ Fast Furious นะฮะกะจะพุ่งจะไล่จับใครต่อใครแต่คนเขาก็หนีกันหมดนะตำรวจก็จับใครไม่ได้เลยนะตำรวจก็ยังถอยก็คือถอยเข้าถอยออกถอยเข้าถอยออกเดี๋ยวก็ถอยเดี๋ยวก็มาลุยเดี๋ยวก็ถอยเดี๋ยวก็มาลุยมันก็เป็นเหตุการณ์อย่างเงี้ยจนกระทั่งผลสุดท้ายตำรวจก็ถอยไปอีกแล้วคราวนี้ส่งมาครับรู้ไหมครับท่านผู้ชมตำรวจส่งอะไรมาส่งแก๊สน้ำตามาอีกเม็ดหนึ่งครับ แล้วก็ส่งมาไว้ตรงแถวแถวหน้าประชาสงเคราะห์ซอยสิบสองงานเข้าเลยครับแถวนั้นอาคารพาณิชย์ตึกแถวเพียบเลยชุมชนใหญ่ด้วยครับนะฮะ แก๊สน้ำตาลงแถวนั้นก็ตัวใครตัวมันนะฮะลุงดอนก็สัมภาษณ์ผู้อาวุโสท่านหนึ่งท่านก็บอกว่าเอาแก๊สน้ำตามายิงแถวนี้มันอันตรายนะชุมชนเขาอยู่กันเยอะนะทำไมคุณถึงตัดสินใจใช้แก๊สน้ำตายิงเข้ามาในชุมชน นะทีแรกก็ใต้ทางด่วนดินแดงตอนนี้มันบานแล้วครับมันบานมาที่ไหนบานมาที่ประชาสงเคราะห์แล้ว และเดี๋ยวต่อไปมันก็จะบานไปที่ห้วยขวางและเดี๋ยวต่อไปมันก็จะบานไปที่รัชดาเอาละครับไม่ต้องห้ามกันแล้วครับเอานี้ระบานเป็นกระด้งเลยครับนะก็คือคุมไม่อยู่แล้วมันจะกระจายไปทั่วทุกจุดมีแววครับ เพราะลุงดอนเคยส่งเอกสารในพื้นที่ประชาสงเคราะห์ดินแดงห้วยขวางมาก่อนลุงดอนรู้เส้นทางดีครับ นะนี่ก็คือการที่จะสู้รบปรบมือต่อกรกันระหว่างเจ้าหน้าที่รัฐกับฝ่ายที่เราไม่รู้ว่าเป็นใคร นะครับเรื่องมันก็จะบานตะไทย อ่ะคือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าไม่มีใครสั่งการเนี่ยแล้วตำรวจเขาไม่มายุ่งกับสามแยกใครอยากจะทำอะไรก็ทำนะเดี๋ยวก็เงียบเดี๋ยวก็เลิกลากันไป แต่พอตำรวจมาลบด้วยมันก็เลย นะบานตะไทยเลยเนี่ยครับเมื่อวานลุงดอนอยู่ในพื้นที่นะครับจน สี่ทุ่มสี่สิบลุงดอนก็ต้องถอนตัวเพราะว่าถ้าอยู่ต่อเดี๋ยวโดนเคอร์ฟิวสื่อหลายคนก็ถอนครับก็มีแต่ทีมกระเทยแม่ลูกอ่อนที่อยู่กันถึงเที่ยงคืน นะแล้วพอเช้าขึ้นมาลุงดอนก็ดีใจครับถามว่าน้องลิฟ น้องดิวกับเพื่อนอีกสองคนที่เราไม่รู้ว่าชื่ออะไรขึ้นศาลที่ศูนย์ราชการ นะครับขึ้นศาลที่ศูนย์ราชการปรากฏว่าน้องลิฟน้องดิวเจอข้อหาหนึ่งฝ่าฝืนพรกพระราชกำหนดสถานการณ์ฉุกเฉินโควิดสอง ข้อหาฝ่าฝืนพระราชบัญญัติชุมนุมเกินสิบคนขึ้นไปสามข้อหาพระราชบัญญัติรักษาความสะอาด แต่ผลสุดท้ายศาลมองที่เจตนาครับไม่ได้ไขว้กับตำรวจไม่ได้ทำร้ายเจ้าหน้าที่รัฐแม้น้องลิฟจะโดนซ้อมแล้วไปตรวจร่างกายที่ศิริราชมาแล้วเมื่อไม่กี่ชั่วโมงมานี่ แต่น้องลิฟไม่ได้เป็นฝ่ายเริ่มก่อนที่จะไปมีปัญหากับเจ้าหน้าที่รัฐหรือไขว้กับใครนะครับก็ศาลตัดสินให้ประกันตัวน้องลิฟน้องดิวและเพื่อนอีกสองคน ครับสรุปสี่คนรอดครับทางศาลที่ศูนย์ราชการให้ประกันตัวน้องลิฟก็เป็นอิสระน้องดิวเป็นอิสระเพื่อนอีกสองคนเป็นอิสระ ส่วนน้องแซมซวยครับเพราะสิ่งที่เห็นกันอยู่นะฮะเขาก็คงจะกล่าวหาว่าทำลายทรัพย์สินราชการด้วยการเผาแล้วน้องแซมเคยเจอลักษณะนี้มาแล้วตอนที่ช่วยไม้ออกจากรถพร้อมกับเพื่อนอีกคนหนึ่งกับเฮียสงซึ่งเขาก็คาดการเอาไว้แล้วว่าห้ามกระทำผิดซ้ำในรูปแบบเดิมอีก นะครับถ้ากระทำผิดซ้ำในรูปแบบเดิมอีกจะยกโทษ มารวมกันและเป็นทวีคูณ นะฮะพอน้องแซมโดนเคสนี้เข้ากลายเป็นการกระทำผิดซ้ำจากเหมือนกับข้อหาที่แล้วน้องแซมเลยซวยเลยครับ
คาดการเอาไว้แล้วว่า ห้ามกระทำผิดซ้ำ
นะเพราะนั้นตอนนี้เขาก็ส่งตัวน้องแซมไปฝากขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครที่ที่อาเล็กกำลังเล่นดนตรีอยู่ตรงเนี้ยแต่ต้องเลยไปข้างหน้าหน่อยนึงจะเป็นประตูเล็ก นั่นนะครับน้องแซมอยู่ที่นั่นก็ไม่เป็นไรครับ คุณบอกว่าเขากระทำผิดซ้ำเป็นไปตามเงื่อนไขคุณไม่ให้ประกันเราก็เคารพในคำตัดสินศาลแต่เราก็มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปเยี่ยมน้องแซมและเพื่อนทุกๆคนตามวันเวลาที่ราชการกำหนดในเรือนจำพิเศษกทมที่เป็นโซนฝ่ายชายแล้วเราก็ซื้อของกินฝากขึ้นไปให้ตัว นักสู้ของเราหรือนักโทษของเรา นะฮะก็ว่ากันตามกฎหมายแบบนี้ครับ นะเพราะว่าเป็นรัฐธรรมนูญคุณเป็นกฎหมายคุณคุณ ใช้วิธีนี้เราก็เข้าใจแล้วเราก็จะปฏิบัติตามตามรัฐธรรมนูญตามกฎหมายที่พวกเราอยู่ภายใต้กฎหมายและรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยเราก็จะรวบรวมเงินแล้วก็ซื้อของส่ง นะครับ ครับซื้อของส่งเข้าไปให้น้องแซมก็มีเท่านี้แหละครับท่านผู้ชม นะครับก็แจ้งเรื่องว่าเนี่ยฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้นวันนั้น ดวงดีนะครับผู้หญิงสองคนที่ถูกควบคุมตัวไปถูกปล่อยออกมาครับแล้วก็ไม่ถูกจับดำเนินคดีเพราะเมื่อเช้าแม่ปูนาและอีกแม่แม่หลายๆคนไปเยี่ยมนะครับก็ปรากฏว่าไม่เจอผู้หญิงสองคนที่ถูกจับตอนช่วงก่อนลุงดอนจะกลับก็แสดงว่าผู้หญิงสองคนถูกจับมาสอบแล้วไม่มีความผิดใดๆก็ปล่อยกลับ นะฮะก็เอาแต่ผู้ชายสองคนไว้แล้วก็มาจับคู่กับน้องลิฟน้องดิวเป็นสี่คนส่งไปศูนย์ราชการก็รอดศาลให้ประกันหมด นะก็มีน้องแซมที่สโมสรตำรวจส่งไปศาลอาญาแล้วก็ไม่ได้ประกันก็สู้กันต่อครับช่วยเหลือเยี่ยมเพื่อนในเรือนจำต่อไปครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
นะฮะก็เอาแต่ผู้ชายสองคนไว้แล้วก็มาจับคู่กับน้องนิกน้องนิวเป็นสี่